ช้ทาทาจมูก แต่ว่าเอ่อกลิ่นมันก็จะแบบหอมสมุนไพร แต่ถ้าเกิดโดนผิวหนังเรานะ อันไหนที่มันแรงๆ ก็จะรู้สึกแสบ เย็นเย็นเย็นร้อนหรือว่าแสบก็มีนะคะ หรือว่าบางคนปวดหัวก็จะเอาแบบเปิดฝาแล้วก็แบบเอามาแตะ แตะ แตะ แล้วมันก็จะได้กลิ่นถึงจมูก แล้วตรงนี้ก็จะเย็นๆ อ๋อ เป็นน้ำมันที่หลายๆคนเอาไปนวดด้วยนะ เหมือนแบบใช้นวด นวดขมับ ตรงนี้ขมับ หรือว่านวดข้อมือข้อเท้าก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้นะคะ เรียมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องไอเทมลับ ไอเทมลับ บางทีเราก็ใช้คำว่าไอเทมเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ เรียมก็เข้าใจนะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ที่รู้จักภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจ แต่ถ้าเป็นแบบเอ่อผู้ใหญ่สมัยก่อนนะคะ ที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็จะไม่เข้าใจนะคะ ไอเทมลับ หรือว่าสิ่งของที่เป็นความลับที่ไม่อยากให้ใครรู้ หรือว่ารู้ก็ได้นะ แต่แบบก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์ ไม่ ไม่ได้อยากให้เห็นว่าเรามีนะคะ สิ่งที่เรียมอยากจะพูดถึงเนี่ย เรียมได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ประชุมผ่านซูมนะคะ ประชุมงาน ประชุมเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนผ่านซูม แล้วก็จะมีหลายๆคนอยู่ในซูม เรียมก็เห็นนะว่า เฮ้ย แต่ละคนทำอะไรกัน <laughs> มีแบบแอบไปดูนะคะ แอบไปดู ซูมก็จะเห็นหน้าทุกคน เพราะต้องเปิดกล้อง แล้วเรียมก็เห็นแต่ละคนแบบดม แล้วก็นั่งดู แล้วก็ดม แล้วก็นั่งดู เป็นระยะระยะนะคะ เรียมก็เลยแบบ โอ้ แล้วก็คุยกับเพื่อนในไลน์ ไลน์กลุ่ม ก็รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ยาดม เดี๋ยวเรียมเอารูปให้ดู ที่เรียมเห็นตอนที่ประชุมกันน่ะ ก็คืออันนี้ อ๋อ ความจริงมันเป็นสีเขียวนะคะ มันตัดกรีนสกรีนก็เลยแบบเป็นแบบนี้ อันนี้คือยาดมตราหงไทยนะคะ ที่หลายๆคนใช้หลายๆคนรู้จักนะคะ สรรพคุณ สรรพคุณก็คือ เดี๋ยวเรียมแอบอ่าน ใช้สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ เวียนหัว หรือว่าเวียนศีรษะนะคะ อันนั้นคือสรรพคุณ สรรพคุณก็คือข้อดีของเขา ข้อดีของยาตัวนั้นนะคะ ส่วนใหญ่คำว่าสรรพคุณเหรอ สรรพคุณจะอยู่ในใช้กับแบบข้อดีของยา ยาที่เรากิน แล้วก็ครีมที่เราทา ยาที่เราใช้ทา แล้วก็ยาหรือว่าสมุนไพรที่เราสูดดมเข้าไป เราจะไม่เรียกว่าข้อดีนะ แต่เราจะพูดว่าสรรพคุณ มีสรรพคุณทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่จะใช้กับสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็มีส่วนประกอบของสมุนไพรเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เรียมเห็น แล้วก็ชาวต่างชาติหลายๆคนน่าจะเห็นนะคะ ก็คือยาดมที่เป็นหลอดแบบนี้ อันนี้เป็นยาดมแบบกระปุก ยาดมหนึ่งกระปุก ยาดมหนึ่งหลอด เหมือนหลอดดูดน้ำนะ เขาเรียกว่ายาดมหนึ่งหลอด สำหรับตัวนี้ อ๋อ เรียกมาขายของหรือเปล่า สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีสองด้าน ด้านที่ใช้ดม แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นน้ำ น้ำที่เราแบบเขย่าออกมาแล้วก็ใช้ทาได้นะคะ สรรพคุณก็แก้วิงเวียนศีรษะ หรือว่าเวลาที่มีแมลง ยุงกัด ก็เอามาทาได้นะคะ นั่นแหละ ตอนที่เรียมเห็นในซูมประชุมกันอยู่ เห็นแต่ละคนหยิบยาดมขึ้นมาดม ดมแล้วก็คงสดชื่นเนาะ เพราะว่าแบบเวลาเราประชุมกันนานๆ คุยกันนานๆ บางทีมันรู้สึกง่วง ง่วงหรือว่าเวียนหัว ก็จะมียาดมนะคะ ที่เอามาช่วยตอนประชุมนะ ดมยาดม ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ สดชื่นมากขึ้น หรือว่าจะใช้อันนี้นะคะ น้ำมันสมุนไพร เรียมอะเห็นคนอื่นนะ เห็นคนอื่นมียาดมก็คิด โอ้แต่ละคนใช้ยาดม แต่พอมองอยู่ มองดูบนโต๊ะตัวเอง อ้าว โต๊ะตัวเองก็มี อันนี้ก็คืออันที่เรียมใช้นะคะ อันนี้คือน้ำมันเขียว ก็ทำมาจากสมุนไพรเหมือนกัน อันนี้แม่ของเรียมซื้อไว้ให้นะคะ เนี่ยเป็นน้ำมันสีเขียวๆ ทำมาจากสมุนไพร ถ้าเกิดดูตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนว่าสรรพคุณ นั่นแหละ แต่มันเลือนๆแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำมันเหลือง เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง น้ำมันเหลืองก็ใช้ดม แล้วก็ใช้ทาได้เหมือนกันค่ะ บางอันก็เขาบอกให้ใช้ทาอย่างเดียวนะ เรียมก็แบบทั้งดมทั้งทาใช้ทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านฉลากนะคะ ยาเขาก็มีฉลากยา ฉลากยาว่ายาอันนี้กิน กินตอนไหน หรือว่าทา หรือว่าดมได้ หรือว่าใครที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ เก็บรักษาไว้ยังไง วันหมดอายุวันไหน อันนั้นก็ต้องดูฉลากยานะคะ หรือว่าต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า ต้องเขย่าขวดก่อนหรือเปล่า อันนั้นก็คือจะถูกเขียนถูกพิมพ์ไว้บนฉลากยาหมดแล้วนะคะ นี่แหละ แต่ที่บอกก็คือ เรียมไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> แต่จะบอกว่าฉลากยามันก็มีแบบข้อมูลประมาณนั้น นี่แหละก็เลยสังเกตเห็นว่า อ้าว ตัวเองก็มีเหมือนกันนี่ แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆ ก็รู้ว่าแต่ละคนมีใช้และพกพวกยาดม ยาหม่อง แล้วก็น้ำมันสมุนไพรนะคะ ติดตัวเป็นปกติ เรียมก็เลยคิดนะว่า เอ๊ะ แล้วเวลาที่ <laughs> ต่างชาติชอบคิดเปรียบเทียบนิดนึง เวลาที่ต่างชาติเขาประชุมกัน เขามีแบบนี้ไหมที่แบบ แล้วประชุมต่อ <laughs> เรียมเห็นนี่แหละ เรียมก็เลยแบบ เออเนาะเป็นเรื่องที่ตลกนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนี้ถามว่าอันนี้มันใช้อะไรได้อีกนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าง่วงนอนใช้ทาทาจมูก แต่ว่าเอ่อกลิ่นมันก็จะแบบหอมสมุนไพร แต่ถ้าเกิดโดนผิวหนังเรานะ อันไหนที่มันแรงๆ ก็จะรู้สึกแสบ เย็นเย็นเย็นร้อนหรือว่าแสบก็มีนะคะ หรือว่าบางคนปวดหัวก็จะเอาแบบเปิดฝาแล้วก็แบบเอามาแตะ แตะ แตะ แล้วมันก็จะได้กลิ่นถึงจมูก แล้วตรงนี้ก็จะเย็นๆ อ๋อ เป็นน้ำมันที่หลายๆคนเอาไปนวดด้วยนะ เหมือนแบบใช้นวด นวดขมับ ตรงนี้ขมับ หรือว่านวดข้อมือข้อเท้าก็ได้นะคะ เรียมก็มีติดตัวอยู่ที่โต๊ะทำงาน ไม่ได้ติดตัวนะ เอาไว้บนโต๊ะทำงาน แต่บางครั้งก็พกออกไปข้างนอก เวลาที่คิดว่าตัวเองจะง่วงนะคะ ก็พกใส่กระเป๋าไปข้างนอก แล้วก็เวลานอน เวลานอนต้องอยู่แบบบนเตียงด้วยนะ แล้วก็แบบเอามาเปิด แล้วก็ดมรู้สึกแบบผ่อนคลายสบาย แล้วก็จะนอนหลับได้สบายสบายนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองใช้ได้นะคะ เป็น เป็นสิ่งของที่คนไทยใช้ คิดว่าทุกคนรู้จักนะ คนไทยทุกคนรู้จักและเคยใช้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยใช้แล้วติดหรือเปล่า หรือว่าไม่ติด เรียมก่อนที่เรียมจะมาพูดในนี้นะคะ เรียมก็ไปหาข้อมูลในพันทิป เรื่องยาดม ยาหม่อง ยาเนาะ ยาหม่องเนี่ยเขาจะเป็นแบบพวกที่เป็นไม่เหมือนครีมนะ เป็นแบบ เดี๋ยวเรียมเปิดรูปให้ดู ยาหม่อง ยาดมเนี่ยจะเอาไว้สูดดม สำหรับยาหม่องเนี่ย จะเอาไว้สูดดมก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ทา แต่มันไม่ใช่น้ำ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันไม่ใช่น้ำ มันจะเป็นเหมือน นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบครีมแต่ว่าแน่นๆนะคะ นั่นแหละ ไม่ ไม่ใช่ครีมทาผิวนะ เป็นครีมที่แบบเวลาแตะแล้วก็มาทาแล้วมันก็มีความรู้สึกเย็นหรือว่าร้อนนะคะ นั่นแหละ ตอนเด็กๆนะ ก็มีเอาแกล้งกัน แกล้งเอายาหม่องเนี่ยไปทาตา ไปป้ายตาคนอื่น มันโดนตาไม่ได้นะทุกคน มันแบบ มันไม่ได้อันตรายร้ายแรงมาก ถ้าเกิดโดนนิดเดียวนะ โดนเยอะๆก็อันตรายเหมือนกัน มันจะทำให้รู้สึกแสบตา แสบตามากๆนะคะ เราก็แบบแกล้งกันตอนเด็กๆนะคะ ก็โตขึ้นมาก็รู้ว่าไม่ควรทำ แต่ดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เราก็รู้ว่าหลายๆคนก็ชอบเอายาหม่องไปแกล้งกันนี่แหละ เราไปทาคนอื่น เพราะมันจะรู้สึกเย็นๆแสบๆ โดยเฉพาะทาตรงที่ใกล้ๆตานะคะ ก็จะอันตราย โอเค แล้วก็ในส่วนที่แบบถ้าเกิดอยากลองนะคะ ก็ลองได้ ลองดมดูก่อน ลองทาผิวหนังที่ไม่ใช่ใกล้ๆตาหรือว่าจมูกนะคะ ทาที่มือแล้วก็ดมก็ได้ ส่วนตัวเวลาที่เรียมจะใช้เรียมก็จะเปิดฝา แล้วก็นี่เทลงหยดลงนิดหน่อย แล้วก็เอามาแปะจมูก บางคนทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน มันแสบ สำหรับเรียมก็คือแบบจมูกแข็งแรง <laughs> เพราะว่าใช้มาบ่อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เรียมเล่าให้ฟังก็คือ มีคนไปพิมพ์ในพันทิปบอกว่า ยาดมเนี่ยมันอันตรายไหม เพราะว่าเขากำลังหาข้อมูลอยู่ เขาอยากให้มันอันตราย พอรู้สึกว่าภรรยาเขาติดยาดมมาก ก็เลยจะหาข้อมูล ไปบอกภรรยาบอกว่า <laughs> เลิกใช้สักที เพราะว่าเอาจริงๆนะ เวลาติดยาดมมันก็บุคลิกภาพมันก็ไม่ดีใช่ไหม เสียบุคลิกภาพ ตรงที่แบบต้องดูแบบเนี้ย คนที่ติดมากๆก็จะถือแล้วก็ดมดมอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยมีคนไปหาในเว็บพันทิป ว่ามันมีข้อเสียอะไร แล้วเขาก็บอกกันว่าถ้าเกิดดมบ่อยๆอาจจะทำให้ปอดชื้น อันนี้เรียมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแบบ พูดถึงนะอะไรที่เราใช้หรือว่าทำมากเกินไป กินมากเกินไปมันก็อันตรายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใช้ในระดับที่พอดีมันก็พอดีนะคะ โอเค แล้ววันนี้คือ Thai Thai Series ที่เรียมนำมาฝากทุกคนค่ะ เกี่ยวกับยาดม ยาหม่อง น้ำมันสมุนไพรนะคะ เข้ามาประเทศไทยแล้วก็ลองซื้อลองแบบสัมผัสดูนะคะ จากสิ่งที่คนไทยชอบ แต่ว่าเขาคงไม่ได้เอามาแนะนำ เขาเก็บไว้แล้วก็ใช้เป็นของส่วนตัวนะคะ หวังว่าคลิป Thai Thai Series วันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และทุกๆคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับเรียมได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย